โรคหัวใจร้ายแรงแต่ป้องกันได้ ก่อนไปรับชมฝากกดติดตามสูงวัยใจแซ่บด้วยค่ะ โรคหัวใจหรือว่า Heart Attack ติดอันดับหนึ่งในสามโรคที่ฆ่าชีวิตคนไทยมากที่สุด ปัจจุบันก็ยังมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นเพราะรูปแบบการดำเนินชีวิตที่เปลี่ยนไป เต็มไปด้วยความเร่งรีบแล้วก็ตึงเครียด เรื่องอาหารการกินที่เราเปลี่ยนมานิยมฟาสต์ฟู้ดแบบตะวันตกกันมากขึ้น กินผักกินปลาน้อยลง รวมทั้งคนที่สูบบุหรี่ คนอ้วนหรือว่าไม่ออกกำลังกาย เหล่านี้เป็นปัจจัยสำคัญของโรคหัวใจของคนไทย โดยเฉพาะโรคเส้นเลือดหัวใจตีบ วิธีป้องกันโรคเส้นเลือดหัวใจตีบที่ดีที่สุดก็คือการหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงต่างๆ แล้วก็ควรจะตรวจเช็คสุขภาพเป็นประจำ โดยเฉพาะคนที่มีอายุย่างเข้า สี่สิบถึงห้าสิบ ปี หากพบว่าตัวเองมีภาวะไขมัน น้ำตาล หรือว่าความดันโลหิตสูง ก็จะต้องหันมาดูแลสุขภาพ หรือว่าปรับเปลี่ยนรูปแบบการดำเนินชีวิต เพราะโรคเส้นเลือดหัวใจตีบบางคนไม่ได้มีอาการเตือนของโรคแสดงออก แต่ก็มีโอกาสเสี่ยงกับภาวะหัวใจล้มเหลว ที่เราเรียกว่า Silent Heart Attack ได้เช่นกัน สัญญาณเตือนโรคหัวใจสำหรับคนที่สงสัยว่าจะเป็นโรคหัวใจ สังเกตได้จากอาการเจ็บหน้าอก และอาจจะมีอาการร้าวไปที่คอ แขนทางด้านซ้าย หรือว่ามีอาการเจ็บปวดที่กราม อาการเหล่านี้ล่ะค่ะที่จะเตือนให้เรารู้ว่าเราควรที่จะไปพบแพทย์หัวใจได้แล้วนะคะ ส่วนในคนที่มีอาการหนักเช่นแน่นหน้าอกมากเหมือนมีก้อนหินมาทับอยู่ หรือว่าเจ็บหน้าอกตื้ออยู่นานๆ นี่เป็นอาการที่ชัดเจนนะคะว่าเส้นเลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่เพียงพอ และกำลังจะมีอาการหัวใจล้มเหลว เราควรจะรีบไปพบแพทย์โดยด่วนค่ะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากโรงพยาบาลหัวใจกรุงเทพนะคะ